สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม MIMos วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identityv ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องเร่งรีบเพราะตอนนี้แบตเราเหลือ 14% ซึ่งตอนนี้เราเปิดแสงสุดอะไรสุดมากเพราะงั้นแบตมันจะหมดเร็วเพราะงั้นเราก็ไปกดกันเลย อุ๊ยเดี๋ยวค่อยไปอธิบายในเกมแล้วกันว่าเราจะเล่นตัวอะไรซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นตามปกคลิปแล้วก็คือมันจะเป็นตัวละครอย่างนักบินใน skin นิทราที่แตกต่าง skin ที่เราโชว์ไปในคลิป The Shadow คลิปที่แล้วอะ ตอนเราโชว์ให้ดูอะเราไปเห็นนี่ไม่ใช่นักบิน <laughs> นี่ต่างหากนักบิน เราในคลิปที่แล้วเราโชว์ให้เห็นใช่ปะแล้วเราดันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนี่เธอเห็นไหมประตูนี่หมายถึงอะไรมันหมายถึงมันคือซูซูเมะนี่ทะลุไปต่างโลกด้วยใช่เลยซูซูเมะ โอเคเราเอา perk ต้นเกมไป ใส่สัตว์เลี้ยงเป็นแมวมาเพราะว่าในซูซูเมะมันมีแมวน้องไดจินโอเคไป กด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันว่าอันนี้ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ ไอ ดิ้นไวยังไงอะ อันนี้ ดิ้นไวไป เพราะว่ากบรอยเท้าไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่สำหรับฉันนะความรู้สึก เพราะยังไงฉันก็ตายอยู่ดี <laughs> โอเค อุ้ยนครที่ไม่เคยหลับไหลเสียดายอยากได้แมปสวนสนุกเว้ยเธอโอ้ฉันลืมบอกภารกิจในคลิปนี้ของเราก็คือฉันต้องออกประตูให้ได้เพราะว่าเราจะเดินทางไปต่างโลกกัน เราจะไปหา ใครว่ามีเรื่องเยี่ยอะไรอยู่ต่างโลกปะเนี่ย เรื่องอะไรวิ่งอยู่ต่างโลกวะ นึกก่อน นึกไม่ออก เรื่องอะไรมันอยู่ต่างโลกวะ กูดูแนวแฟนตาซีต่างโลกเยอะนะ อะไรอยู่บ้างวะ นึกไม่ออก <laughs> เอ้ยชาโดไงI am atomic คือตอนนี้เราพยายามไม่ยุ่งกับทางด้านขวามากเพราะว่ากลัวหูฟังมันจะหลุด เวลากดใช้ skill ก็จะต้องระวังนิดนึง คอยคิงคอยคิงอ๋อมันคือคอยคิงอ๋อคอยคิงมากๆเลยเธอ บอกว่าแบตกูจะหมดไงบอกว่าแบตกูจะหมด วัจ้า <laughs> พุ่งอะไรของมึงเนี่ยอุ้ยเจอกับแมงมุมโอ้ my god ไม่ค่อยได้เจอแมงมุมเลย แต่ตัวนี้เจอบ่อยแน่นอนโอเคเขาใช้ warp ไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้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 ยโดนได้ไงวะ ขอบคุณมากที่ช่วยฉัน ได้เวลา ได้เวลา โอ้ได้เวลาทำอะไร ช่วยฉันด้วยซอยคอยเน่ซอยคอยเน่ ซอยคนนี้ว้าว้า ว้ายอ้าย ตดแตกอ้ว ว้าย ว้ายว้ายผ้าไม้ผ้าไม้เนี่ยค่อยๆเน่ผ้าไม้ค่อยเน่ กูบอกกูจะออกประตู ช่วยกูด้วย อุ้ย บิงเหรอบิงบิงโอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีดีกว่า อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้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  โอ้โอ้โอ้อู้อู้ อู้อู้อู้เป็นลิงแล้วอู้อู้อู้กลายเป็นลิง อู้อู้ อู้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 เก่ากะอู้เก่าอู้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  หมายถึงช่วยกูด้วยกูจะตายแล้ว ชีวิตเกิดอะไรขึ้นไหมผมไม่รู้ ผมไม่รู้แล้วมันยังตามผมมาอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยพศ ช่วยเราด้วยพี่สาว โดดลงมาก่อนเลยแล้วก็วิ่งกลับ เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอเค โอเคโอเค โอเค โอเคดูเหมือนเราจะรอดแล้ว รีบเลยรีบเลย กอบลิน2 ขวด ดกไปขวดนึงโอ้ยโอ้ยแสบแสบ ขอก่อนตาที่แล้วคือจะเอาแฉลงไปงัดหลุมแต่ดันเกิดเหตุการณ์ อีกาขึ้น แตกเลย <laughs> โอเค โอเค โอเคตอนนี้จังหวะกำลังดี แมรี่กับแมงมุมงั้นเหรอ แมงมุมเป็นตัวสามารถใช้รับบี้ได้โอเคตอนนี้เราซื้อรับบี้แล้วกัน กูควรซื้อรับบี้เหรอเอาน้ำหอมมาด้วยหนึ่งอันถึงเราจะใช้น้ำหอมไม่เก่งก็เถอะ แต่ก็เอามาเก็บไว้ก่อน โอเคโอเคเราไปนั่งปั่นไฟในนี้ดีกว่า โอ้ยสวัสดีเพื่อน โอ้ยแป๊บนึงนะโอเคฮิวเพื่อนแป๊บขอบคุณมากนะเพื่อนที่ช่วยเรา โอ้ย เกือบตาย เกือบขิด ดีนะฉันยังไม่ตาย โอเค โอเคฮิวเสร็จปั่นไฟต่อ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเปิดเพลงซูซูเมะก่อนนะเพื่อบัฟพลัง โอเคตอนนี้เรามีโอกาสได้ออกประตูมั้ง ใช้คำว่ามั้งก่อนเดี๋ยวแตก โอเค โอเค ถ้าได้แมปเรือหรือไม่ก็สวนสนุกนี่มันจะเข้ากับซูซูเมะมากเลยฉันยังพูดไม่จบเลยใช่ปะวะ โอเคโอเค โอเคโฆษณาขึ้น ฉันควรไปสมัครพรีเมียมได้แล้ว ไม่มีตังค์ครับผมไม่มีตังค์ แป๊บนึงนะ หาแอปก่อน โอเค ดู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  เรากำลังช่วยกันปั่นไฟอยู่ อุ้ยแมวของเธอก็น่ารักดี มันหมาเนาะไม่ใช่แมวหรอกมันน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้จริงๆมันมีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเว้ยเธอคือฉันกำลัง พยายามหาอยู่ว่ามันคือตัวสัตว์เลี้ยงตัวอะไร แต่มันน่ารักมาก มันจะเป็นตัวออกม่วงๆไว้เธอฉันเห็นคนหนึ่งเขาเล่น เออสู้ๆนะเพื่อน หาย ว้า ว้า พ่นหอมพ่นทำไม โอเค หรือว่าเราหน้าด้านเกินไปที่เรามัวแต่ปั่น เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้กันดีกว่าว่าปั่นไปได้เท่าไหร่แล้ว ยังไม่ปั่นเลย คาเซวา แมรี่เขาบิงมาใช่ปะที่เขาเกือบจะบิงยัดเราหลายรอบอยู่ เอ้ยไม่เขาบิงมาแล้วดิ ตอนเจอกับเราอะ เอาน้ำหอมออกมาวางไว้ไกลๆหน่อย เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนไหม เพื่อนรักโอ้โห น่ากลัว โอ้มันเลงเราด้วย เลงเรา ชิบหายแล้วเราต้องรีบปั่นไฟแล้วน้ำหอม อุ้ยชุดเธอสวยนะเนี่ย เออเป็นชุดที่สวยดีสีฟุ้งฟิ้งดี เอ้าเอาน้ำหอมเจ็บเหรอฮิวไหม โอเค เนื่องจากเป็นซูซูเมะ ซูซูเมะต้องช่วยคน พลังของพวกเขาทำให้เรารอดมาได้ อุ้ยหลุมอยู่นี้โอเคโอ้ยโอ้ยลั่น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 ตกกระจายเลย ไม่มีไทยครับแต่ช่วยไปก่อน เอาไปอีกดอกมึงนะมึงจะทำอะไรเพื่อนกูหรอ โมชิกาชิตาระ ว้ายว้ายผีหลอก ผีหลอกอ๋อมันเล็งอีกเรานี่หว่า โอ้ยชิบหายแล้วไง โอเคแอบแอบ แอบ โอเคเราจะหนีรอดจากสถานการณ์นี้ยังไง เขาสลับ skill อันเนี้ยเขาดักอยู่ทางใต้ดิน แล้วฉันเจ็บด้วย ฉันไม่น่าได้ เพื่อนอย่าลงไป ไม่ทันแล้วเอ้าว้าย หวาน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  โอ้ my god ซูซูเมะจะไม่ได้ออกประตูใช่ไหมนี่ ไม่เรายังเหลือล็อบบี้อยู่เรามีโอกาสรอดอยู่ พลังของพี่สาวจะปกป้องเรา ว้ายแต่ skin แมงมุม skin นี่สวยเนาะ skin แมรี่ก็สวย เข้าชุดมาก skin แมรี่ก็เหมือนชุดแต่งงาน skin แมงมุมก็ชุดแต่งงาน oh my god สวยดีนะ ว้ายโดนยิง เธอมาช่วยเรา แต่งมากแต่งมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วนะ เธอไปช่วยเพื่อนไหม เดี๋ยวเราจะ เรียกว่าอะไรดีอะ ไปตุนของก่อนไปตุนของก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อล็อบบี้ลูกใหม่แล้วเราก็จะใช้คาถามายากลหายตัว เอาหมองจะมึง โอเคเราจะไม่ซื้อไอ้นั่นนะ คาถามายากลหายตัวเอาบ้องจะบึง โอเคโอเค พระอุ้ย เพื่อนพาแมงมุมไปเพื่อนพาแมงมุมไป มันมีโอกาสลงได้แมงมุม โอเค โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว เพื่อนเราเปิดประตูอยู่ เรามี perk พุ่งเรายังมี perk พุ่งอยู่เรามีโอกาสรอบสูงเธอ โอ้ยมีมดขึ้นหน้าจอฉัน มดมาจากไหนวะ เฮ้ยอันนี้ก็เพลงซูซูเมะ แต่ขอซูซูเมะ ดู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 เอ้ยทั้งสามแม่มันเข้ากับซูซูเมะหมดเลยนี่ว่าอ้าว สวยว่าสวยจ้า โอ้พี่สาว เอ้ย ไม่นะลาก่อน ดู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  กูเพิ่งเปิดเพลงซูซูเมะเอง เดี๋ยวดูเพื่อนก่อน โอ้ยโอ้บูบี้สุดบูบี้สุด โอเคโอเค โอ้ยรอดหมดรอดหมด รอดหมดสวยมาก รอดหมดรอดหมดไม่มีคนตายเลย น่าสงสารเขาว่าเดี๋ยวกดไลค์เป็นกำลังใจให้ โอ้ย โอเค ภารกิจของเราก็สำเร็จซูซูเมะได้หาประตูเป็นที่เรียบร้อย คือเธอตั้งแต่ฉันเล่นมา ฉันเล่นนักบินไปหลายรอบอยู่นะ เพื่ออัดคลิปอะแต่เนื่องจากมีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึง ก็เลยไม่ได้ลง แต่นี้เป็นคลิปแรกที่เสียงอาจจะดี แล้วก็ ออกประตูได้ด้วย <laughs> คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วบ๊ายบาย นึกไม่ออก เราน่าจะลงวันนี้เลยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 30 น่าจะลงตอนกลางคืนให้ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย